วันนี้แวะมาร้านเสื้อผ้าที่เปิดใหม่ชื่อว่า 157 นี่แหละทุกคน เพราะว่าไม่รู้ชื่อเขาเหมือนกันแต่ว่าไปยืนตรงจุดไหนก็แบบว่าเขียนว่า 157 ก็เลยแบบว่า โอ้สงสัยร้านมันชื่อว่า 157 ทุกคน มันเปิดใหม่ ก็เลยแวะมาดูกับอเล็ก แล้วทีนี้อเล็กเขาลองเสื้อนี้ทุกคนตามที่เห็น จริงๆมันมีอยู่ 3 สี สีฟ้า สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียว เสร็จแล้วแม่บอกว่าลองสีน้ำเงินสิ <laughs> นี่ มีตัวเดียวไซส์ S อเล็กเขาบอกว่าเขาหาเสื้อแบบนี้มาตั้งนานแล้วที่แบบว่าจะถูกใจอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็เลยบอกว่าลองดู ทั้งสองสีนั่นแหละว่าชอบสีไหน ส่วนสีที่เขาลองอยู่เนี่ย มีตัวเดียวตัวเนี้ย แล้วก็ไซส์ที่เป็นไซส์ S นั่นแหละ ก็สวยดีทุกคน ก็วัยรุ่นเขาชอบใส่กัน นั่นแหละ แม่ก็เลยบอกว่าอเล็กอยากจะซื้อก็ซื้อเอาเลือกซื้อเอาก็ว่ามี3สีเลือกเอา <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละ ก็ เสื้อตัวนี้อยู่ในราคา 400 โครนจ้ะทุกคน ก็อเล็กจริงๆเขาชอบสีฟ้าเนี่ย ที่เขาไอ้นี่เขาลองแล้วครั้งหนึ่งสีฟ้าแล้วเขาชอบ แล้วพอมาดูสีน้ำเงินแล้วมันทำให้อเล็กดูผ่องขึ้น แต่ว่าสีฟ้าแม่ว่าอเล็กจะคล้ำนิดนึงอ่ะ เวลาใส่ แต่ว่าเขาชอบสีฟ้าเขาจะเอาแม่เขาจะเอา กางเกงเขาก็อยากได้อะไรเขาก็อยากได้เขาอยากได้ทุกอย่างเลยแม่ก็เลยบอกว่าเอาตัวเดียวก่อน
เอาน้ำตาลกับช้อน
Vi ska
ไม่มีแบบซองอ่ะ
Nej.
ใส่ไปเลย
Jag tror det är socker mamma i alla fall.
เดี๋ยว Tack. อันนี้แม่สั่งเป็นคาปูชิโน่ทุกคน แล้วมีไอ้นี่มาฟีก้ากับอเล็กสองคน
ครับเสียตังค์อีกแล้วครับ
แมทธิวเขาไม่มาทุกคน
อืม
แมทธิวเขาไม่มาเขาเล่นเกมก็เลย ไม่เป็นไรแม่ไปกับอเล็กก็ได้
ครับ นี่ทุกคนอร่อยมาก
ให้แม่จิ้มหน่อยสิ ของอเล็กบอกอเล็กแม่อันนี้อร่อยเขาว่างี้ ข้างในเป็นไรลูกเป็นส้มป่ะอเล็กชอบแบบนี้
Ja.
อเล็กเถิบมาทางนี้หน่อยเลย
อืมเดี๋ยวก่อน
แก้วละ38โห อร่อย
รสชาติจริง
อร่อย เป็นเพื่อนที่โรงเรียน
ร้านถูกอ่ะ
แล้วทำไมมัน ถามเลยหลังอะ เออ Ja, så gott. Det passar den och den. Vill du smaka lite? Nej, vill du smaka lite? คาปูชิโน่ เดี๋ยวให้อเล็กชิมกาแฟนิดนึง
เอาดีเลย
Du får liker ikke kaffe.
ไม่
อเล็กบอก ยังไงก็ยังไม่ชอบกาแฟอยู่ดี <laughs> วันนี้กินกาแฟอีกหนึ่งแก้วนะ
อืม
กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวอเล็กจะเก็บอเล็กเขาชอบบริการแม่ ไปไหนก็ช่างเขาจะแบบ บริการแม่ตลอด
ใช่
<laughs> ไปยัง